ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีแก้เทมเพลตและการแจ้งเตือนอีเมลนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราคลิกที่การตั้งค่าครับ Notification นะครับ พอเราเข้ามาแล้วครับ เราจะเห็นว่ามีหลายอย่างมากให้เราปรับครับ มาเริ่มมาที่อันแรกก่อนนะครับ การแจ้งเตือนการซื้อของลูกค้านะครับ อันนี้ คือในโหมดนี้ครับจะเหมือนให้เราส่งเมลไปหาลูกค้าครับ ให้ลูกค้าทราบว่าขณะนี้ขั้นตอนการดำเนินการของการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วครับ ส่วนการปรับแต่งนะครับมีอยู่ด้วยกันประมาณ 4 แบบหลักๆ มาเริ่มที่อันแรกนะครับ ก็คือการยืนยันการสั่งซื้อครับ ตรงนี้หลังจากการที่ลูกค้ายืนยันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะส่งเมลไปว่าการเรียกเก็บเงินหรือว่าการขนส่งเนี่ยเพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบครับ จากนั้นครับ ฟังก์ชันตัวต่อมาคือการเปลี่ยนสถานะรายการการสั่งซื้อ ตรงนี้ครับจะส่งการเปลี่ยนแปลงสถานะของการสั่งซื้อ เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบเกี่ยวกับความคืบหน้าในการจัดการคำสั่งซื้อนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการการสั่งซื้อที่จัดส่งแล้ว ส่งเมื่อรายการสั่งซื้อมีหมายเลขพัสดุหรือมีสถานะคำสั่งซื้อเปลี่ยนเป็นจัดส่ง ก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบครับว่าตอนนี้ของกำลังอยู่ระหว่างการจัดส่ง ต่อมาครับเป็นรายการการสั่งซื้อที่พร้อมสำหรับการจัดส่ง ส่งเมื่อรายการการสั่งซื้อเปลี่ยนแปลงเป็นพร้อมสำหรับการจัดส่ง เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบสินค้าที่สั่งซื้อพร้อมสำหรับการจัดส่งแล้ว อันสุดท้ายครับเป็นสินค้าที่สามารถดาวน์โหลดได้ ส่งให้กับลูกค้าที่มีสถานะของการรายการการสั่งซื้อเปลี่ยนเป็นชำระแล้ว และเมื่อการสั่งซื้อในรูปแบบของดิจิตอลพร้อมสำหรับการดาวน์โหลดครับ อันนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ขายสินค้าที่เป็นจำพวก e-book หรือของที่สามารถโหลดเก็บไว้ได้ครับ มาต่อที่ส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นอีเมลการตลาดของลูกค้านะครับ หรือ Customer Marketing Email นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันให้ปรับ 6 แบบครับ มาเริ่มที่อันแรกนะครับ อันแรกคือ Favorite Product Remind นะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าลูกค้าเพิ่มสินค้าภายในรายการโปรด แล้วยังไม่ชำระหรือการซื้อภายใน 3 วันครับ อีเมลตัวนี้จะส่งต่อไปให้ลูกค้าเพื่อเตือนให้ลูกค้าแบบเข้ามาซื้อของครับ ต่อไปนะครับเป็นการกู้คืนการเลือกซื้อที่ถูกละทิ้งไป ตรงนี้ครับก็จะส่งให้ลูกค้าที่ไม่ซื้อสินค้าเพื่อให้ทราบว่าสินค้าในตะกร้าสินค้าเนี่ยยังสามารถซื้อได้อยู่ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น feedback request นะครับ อันนี้ครับก็จะส่งให้ลูกค้าต่อเมื่อลูกค้าทำการซื้อของเสร็จ แล้วก็อยากทราบ feedback จากตัวลูกค้าทั้งสินค้าหรือว่าการบริการครับ ต่อมานะครับเป็น Loyalty Appreciation นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราจะส่งไปต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าเสร็จแล้ว เป็นการส่งไปเพื่อขอบคุณครับที่ซื้อสินค้าของเราครับ ต่อมาครับ Inactive Customer Reminder ตรงนี้นะครับก็คือจะเตือนลูกค้า ที่ซื้อสินค้าเมื่อ 6 เดือนก่อนครับ ให้กลับมาซื้อสินค้าของเราอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนตัวข้างบนครับ ต่างกันตรงที่จะเตือนลูกค้าต่อเมื่อครบ 1 ปีแล้วครับ ก็จะทำการเตือนให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้า หรือว่าดูสินค้าใหม่จากเราครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือการแนบใบแจ้งหนี้ในอีเมล เพื่อยืนยันการสั่งซื้อนะครับ อันนี้เราสามารถติ๊กเปิดหรือปิดได้นะครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับก็คือการตั้งชื่อและที่อยู่อีเมลของผู้ส่งนะครับ ตรงนี้ครับควรตั้งเป็นร้านค้าของตัวเองนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้มีความเชื่อถือในการกดเข้ามาดูสินค้าหรือว่ากดลิงก์เปิดเมลครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเป็นชื่ออื่นลูกค้าอาจจะสับสน แล้วก็นำไปสู่การลบเป็นอีเมลขยะได้ครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มรูปโลโก้ได้นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนของผู้ดูแลระบบครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ปรับอยู่ประมาณ 2 อันครับ การแจ้งเตือนของผู้ดูแลระบบเนี่ยก็คือเป็นการส่งให้เราทราบว่ามีการซื้อสินค้าเกิดขึ้น หรือมีการแจ้งเช่นตรงนี้จะมีให้เลือกว่าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ก็คือส่งไปยังผู้ดูแลระบบที่มีรายการการสั่งซื้อเข้ามาใหม่ทำให้เราเนี่ยทราบว่ามีการซื้อสินค้าครับ ต่อไปครับเป็นการแจ้งเตือนสต็อกสินค้าต่ำครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนเมื่อสินค้าเราใกล้จะหมด เพื่อให้เราเข้าไปเติมสินค้าในระบบครับ ต่อมาครับก็คือการส่งสำเนาการแจ้งเตือนลูกค้าไปยังผู้ดูแลระบบ เพื่อให้เราทราบว่ามีการเกิดการซื้อสินค้าเกิดขึ้น และให้เราเข้าไปจัดการในส่วนนี้ครับ อันสุดท้ายครับเป็นการให้เราเพิ่มอีเมลครับเราสามารถเพิ่มได้ว่าเราจะส่งอีเมลถึงผู้ดูแลระบบกี่คนได้ครับตรงนี้ ครับด้วยฟังก์ชันทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ เราสามารถเปิดหรือปิดได้ แล้วแต่คุณเลยครับว่าสิ่งนั้นเหมาะกับร้านค้าของคุณหรือเปล่า ก็จบไปแล้วครับกับวิธีแก้เทมเพลตและการแจ้งเตือนอีเมลนะครับ